สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กับรถ เอส ยู วี ในรูปแบบ อี วี พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันหนึ่งนะครับ นี่คือ OMODA C ไฟว์ ครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็เปิดตัวมาได้ระยะหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นการเดินทาง แล้วก็การขับรถคันนี้ในรูปแบบบนถนนจริงครั้งแรกนะครับสำหรับ OMODA C ไฟว์ นะครับก็มีรุ่นย่อยด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ นั่นคือรุ่น Long Range Plus นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขณะที่คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่น Long Range Ultimate นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ มีระยะห่างกันอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ แตกต่างกันในเรื่องของออปชันต่างๆนะครับ ขณะที่ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนนะครับเขาเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้ามอเตอร์ไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเป็นลิเธียมไอออนนะครับ ขนาดอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ โดยในส่วนของระยะทางการขับเคลื่อนนะครับเขาเคลมระยะทางการขับเคลื่อนมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อยู่ที่ ห้าร้อยห้า กิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับเขาเคลมอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็เอา ดับเบิลยู แอล ที พี เป็นหลักแล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการทดสอบรถคันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครนายกครับ สถานที่ที่เราไปนั่นคือสนาม Spirit Adventure นะครับ ซึ่งเป็นสนามทดสอบในรูปแบบของออฟโรดนะครับ ที่นั่นเราจะมีรถอีกคันให้ได้ลองสัมผัสนะครับ นั่นคือ Jaecoo หก นะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของรถในกลุ่มของ เอส ยู วี แบบทรง boxy นะครับ วันนี้เราจะได้สัมผัสกับรถค่ายนี้ถึง สอง รุ่นนะครับ นั่นคือ OMODA C ไฟว์ กับ Jaecoo หก นะครับ รูปแบบการเดินทางถึงรายละเอียดของรถทั้ง สอง รุ่นจะเป็นยังไง ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Autolife on Tour ครับ ก็สำหรับการเดินทางในทริปของ OMODA C ไฟว์ นะครับ ก็มีรถทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ หก คันนะครับพี่พีครับ
ครับ
เราก็เดินทางกันคันละ สอง คน สองสื่อนะครับ ก็มีผมออโต้ไลท์ทีวีแล้วก็ทางคุณพีและพีมาประสบจาก
ครับ
Car Alternative
ครับเจอกันอีกแล้ว
Thailand <laughs> ครับผม คือเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของเอ่อการให้ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเลยกับระยะทางการวิ่งของรถคันนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่บริษัทรถให้ข้อมูลสองมาสองมาตรฐานสองมาตรา
อ่า ก็คือในเรื่องของ เอ็น อี ดี ซี กับดับเบิลยู
กับดับเบิลยู
แอลทีพีอะนะครับ
แอล ทีพีเก๋มากอะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็น เอ็น อี ดี ซี เนี่ยสำหรับแบตเตอรี่ขนาด หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวของรถคันนี้เนี่ยระยะทางการวิ่งเขาบอกห้าร้อยห้ากิโลเมตร
ครับ ใช่
เออเราทุกครั้งเราก็ต้องถ้าเราเป็น ดับเบิลยู แอล ที พี ต้องได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้เขาให้ตัวเลขเลยว่าถ้า
อ่า ครับ
ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยซึ่งเป็นมาตรามาตรฐานที่ใช้วัดเอ่อซึ่งมีมาตรฐานกว่า เอ็นอีดีซีใช่ครับ
ถือว่าทันสมัยที่สุด แล้วก็เป็นที่ยอมรับมากที่สุดนะครับ
ครับผมเขาบอกว่าวิ่งได้ สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร
ใช่ใช่ก็สำหรับตัว C ไฟว์นะครับมันจะมาพร้อมกับระบบเครื่องที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวพี่นก
ครับ อ่า
นะครับ
คู่หน้านะ
ใช่ใช่แล้วให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร
ก็ไม่ไม่ไม่มากไม่น้อยนะสำหรับการเป็นรถ
ครับ
อี วี เนี่ยทะลุ สองร้อย ก็เอ่อเพียงพอแล้วนะแล้วก็มอเตอร์คู่หน้านะ
ใช่
แล้วก็ในเรื่องของแรงบิด สามร้อย กว่านิวตันเมตรเนี่ยก็โอเคเลยศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนี่ก็อยู่
ครับ
เจ็ด วินาทีกว่าๆนะครับ
ก็ก็เพียงพอนะครับ
ครับผม
แล้วก็เรามาคุยในเรื่องของไซส์ตัวรถไหมพี่นก
อ่าฮะ
เนาะ ถ้ามองแล้วในสายตาแล้วก็ขนาด
ดูจากมิติ
มิติตัวรถอ่าที่เราเห็นด้วยนะครับ อยู่ประมาณ C segment ได้ไหม
คือ เกือบเกือบ C segment ถ้าเราเทียบ
ครับ
C segment เอส ยู วี ถ้าเราพูดถึงที่ทุกคนรู้จักก็คือ Honda ซี อาร์ วีเอ่ออะไร
อ่า
Mazda
Corolla Cross
Corolla Cross ต่างๆเนี่ย
ครับ
คันนี้ ผมดูดูจากตัวนี้คือเล็กกว่านิดนึง
ครับ
นะครับ แต่ก็ไม่ถึงขนาดเอ่อ Sub Compact เอส ยูวี
อ่าใช่
นะครับ มันอยู่กึ่งกลางนะครับ
ความยาวก็อยู่ที่สี่เมตรสี่ สี่เมตร สี่สิบ สี่เมตรสี่สิบก็ประมาณสี่พันสี่ร้อยยี่สิบสี่
อ่าฮะ ครับผม
มิลลิเมตรนะครับ
ครับผม แล้วกว้างล่ะ
กว้างเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ
ก็มาตรฐานนะครับผม
นะครับสูงนะขออนุญาตดูดูตัวเลขนิดหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด
รถคันนี้เออเป็น เอส ยู วี ที่ไม่สูงนักนะครับ
ครับ
คือพอมองดูจากภายนอกคุณจะเห็นเลยว่ารถมันเป็นทรงแบบแบบเป็น เอส ยู วี ด้านหน้านะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะลาดลงไปนะครับเหมือนทรงคู
อ่าครับ
คูปทรงทรงคูเป้สักนิดหนึ่งนะครับ
ครับแล้วก็มีระยะการ clearance อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรก็คือสิบหกเซน
ครึ่ง
กับกับครึ่งหนึ่งอ่ะสิบหกจุดห้า
ครับผม สิบหกจุดห้า เซนนะครับก็ก็กลางๆ
ครับ
ไม่ได้แบบสูงมากมายเหมือนกับรถ crossover
อืม
เต็มเต็มพิกัดนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันออกเป็น รถ เอส ยู วี กึ่งกึ่งรถซีดานแฮชแบ็กนะครับผม
ใช่ใช่แล้วก็เขาทำตลาดในบ้านเราเนี่ยสองรุ่นย่อยเนาะก็คือรุ่นอ่า
ครับ อืม
Long Range Plus
ครับ
แล้วก็ Long Range Ultimate
ครับ
นะครับราคาก็ถือว่าแตกต่างกันนะ
ก็ต่างกัน
ตัว
ห้าหมื่น บาทนะ
ครับห้าหมื่นบาทนะเดี๋ยวอ่าถ้าตัว Long Range Plus อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าตัวนี้ที่เราทดสอบเนี่ย
อ่าฮะ
Ultimate อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
ครับผม ก็ในส่วนของเอ่อความแตกต่าง ห้าหมื่น บาทเนี่ยแน่นอนครับ
ครับ
เงิน ห้าหมื่น บาท มันสามารถแลกอะไรที่แตกต่างกันได้บ้างพี่ปี
อ่ารุ่นท็อปไม่มีรุ่นท็อปเนี่ยมีซันรูฟมาให้
อ่าฮะ
รุ่นเริ่มต้นไม่มี
อ่า
นะครับแล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยมี วี ทู แอล
ครับ
นะครับคือการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอก
ครับผม
นะครับอ่าแล้วก็
ก็อยู่ประมาณสัก สามพัน กว่าวัตต์นะฮะ ก็สามารถต้มต้มน้ำร้อนหุงข้าวได้ครับ
ใช่ใช่
ตรงนี้คันนี้มีนะครับ เพราะคันนี้เป็นตัว
ใช่
Ultimate นะครับ ถ้าเป็นตัว Plus เนี่ยไม่มี
แล้วก็กล้องรอบคันแบบห้าร้อยสิบองศานะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยไม่มี
ปกติเราจะได้ยินแต่สามร้อยหกสิบ
สามหกศูนย์
องศาก็คือรอบคัน
ครับ
สี่ ทิศนะครับ แต่พอ
อ่า
ห้าร้อย เอ่อ ห้าร้อยสี่สิบ องศามันหมายถึงอะไรที่เพิ่มขึ้น
ที่พื้นเรามองเห็น
ได้ ครับผม
มันเป็นกราฟิกอะนะครับ
ครับเขาเป็นการจำลอง
ใช่
ภาพจากด้านหน้ามาประมาณสักหนึ่งวินาทีก่อนที่เรา
ครับ อ่า
พอเราไปถึงเนี่ยเอ่อเราผ่านตรงนั้นไปก็จะมีภาพขึ้นมาที่หน้าจอมันเหมือนกับเราเอ่อเป็น real time จริงๆมันมีความต่างกันประมาณแบบ
ครับ
หนึ่งถึงสอง วินาทีนะครับ
ใช่
ตรงนี้ครับเป็นภาพจำลอง
แล้วก็ระบบเครื่องเสียงนะครับถ้ารุ่น
อ่ะ
Ultimate เนี่ย ใช้เครื่องเสียงโซนี่
อ่า
ลำโพง แปด ตำแหน่ง
ครับ
นะครับ ถ้ารุ่น Plus เนี่ย อ่า เป็นเครื่องเสียงเรียกว่าแบรนด์ โออี
O
เอ็ม
โอ อี เอ็มนะครับอาจจะเป็นยี่ห้อยี่ห้อที่ดี
นะครับลำโพงหก ตำแหน่ง
เป็นยี่ห้อที่ที่ดีแหละ แต่ว่าไม่ได้ใช้ใช้แบรนด์เขานั่นเองครับ
ครับ แล้วก็มาพูดถึงในเรื่องของวัสดุไหมพี่นพภายในห้องโดยสาร
ครับ
ผมว่าก็ไม่ขี้เหร่เลยนะ
เมื่อกี้เราคุยกันว่าวัสดุของเขา
เออ
soft touch เยอะมากนะครับ
ใช่ใช่นะครับมีการบุนุ่มเนี่ย
นะครับ
ด้านบนของแดชบอร์ดก็บุนุ่มนะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ด้านหน้าแดชบอร์ดเนี่ยก็บุนุ่ม
ครับ
รวมถึงแผงประตูด้วย
ครับผม
นะ ไม่เขาเรียกว่าดูดีเลย ดูดี อาจจะในมุมผมนะ ผมมองว่าอาจจะเกินราคาด้วยซ้ำ
ครับ ให้โทนสีเนี่ย เออเป็นแบบดำดูมีความ
ลายไม้โอ๊กอะเนาะ
เอ่อเคร่งขรึมอ่ะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ
ครับ ใช่ใช่
อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือตัวจอ
โอ้เบลเลอร์เลยอะ
ตัวจอเนี่ย คุณผู้ชมจอเนี่ยขนาด เอ่อ เท่ากับ สิบสองจุดสาม นิ้ว
คูณสอง
คูณสองก็คือ ยี่สิบหกจุด เอ่อหกยี่สิบสี่จุดหกนิ้ว
ยี่สิบสี่จุดหก ใช่แล้วนะครับ
มันเหมือนอะไร มันเหมือนยี่ห้อไหน
อืม ให้เอ่ย เอ่ยชื่อได้ไหมอะ
ผมบอกเลยว่าไม่แน่ใจว่าจะต้องเอาไปเทียบแล้วมันคือจอเดียวกันหรือเปล่าโรงงานเดียวกันหรือเปล่าคือเหมือน
ครับ ดูจากฟอนต์กราฟิกนะ
เหมือนกับ MG วี เอส
ใช่
นะครับ ขนาดเท่ากันเลย แล้วก็วิธีการทำงานของเขาทั้งสองจออะไรเหมือนกันเลย
การแสดงผลต่างๆ อินโฟกราฟิกต่างๆ
อ่าฮะ
เนาะ
อ่าฮะ
มันจะ มันจะดูมีความละไม้คล้ายคลึงเลยอะ
ครับเลยเดาว่าน่าจะเป็นจากโรงงานเดียวกันหรือเปล่านะครับไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของการใช้วัสดุหุ้มเบาะเนี่ยอย่างนั่งดูเนี่ยเออก็เป็นเป็นเบาะหนังหนังสังเคราะห์นะครับแล้วก็เออเป็นไฟฟ้าทางฝั่งผมเป็นไฟฟ้าหกทิศทาง
หนังสังเคราะห์ นะครับ ใช่ ฝั่งผมสี่ แล้วก็สิ่งที่มีความละไม้คล้ายคลึงกับรถ
อ่า
อี วี ในยุคใหม่หลายยี่ห้อก็คือตรงกลางของแดชบอร์ด หรือว่าคอนโซลเกียร์เนี่ยนะครับมันจะเป็นสองชั้นอะแล้วก็จะมีที่วางของด้านล่างเนี่ยนะครับ
double layer ครับ
ต้องมี wireless charge มาให้ อ่า wireless charge เขาเนี่ยรองรับได้ถึง ห้าสิบ วัตต์ โอ้ถือว่าแต่
เออ
แต่ด้วยความที่เขาจะบอกว่าไงดีเขาออกแบบให้มันชาร์จสมาร์ทโฟนได้บางรุ่นอ่ะ เพราะว่าอย่างผมเนี่ย ขออนุญาตเอ่ยชื่อ เอส ยี่สิบสี่
อ่า
มันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมพี่
มันวางไม่ได้ใช่ไหม
มันวางไม่ มันวางแบบ ถ้าใส่ ถ้าใส่กรอบหรือใส่เคสเนี่ย วางไม่ได้เลย
เออ
นะครับ
คือ
ลำบากเลยอ่ะ
ขออีกสักสองเซนก็ยังดีนะสองเซนสองเซนเลยแบบว่าพอเป็นขนาดนี้วางไม่ได้นะครับแล้วก็เอ่อแต่ถ้าเกิดใช้ก็ต้องใช้ตัว
ใช่ใช่ เออ มีจุดชาร์จไฟ
ยู เอส บี นะครับ
มีทั้งมีทั้ง Type C และ Type A
ครับ ด้านหน้าสอง สองจุดนะครับ Type C Type A นะครับ
ครับ
ด้านหลังอีกสองจุดคือ Type C Type A เหมือนกันนะครับ
อืม แล้วก็สิ่งที่ต้องชมก็คือมีพวกสวิตช์ shortcut มาให้ทั้งหมดขับขี่ทั้งอ่าควบคุมระบบปรับอากาศเนี่ยนะครับ
อ่า ครับ
ก็โหมดเนี่ยมีสามโหมด
ครับ
Eco Normal Sport
ก็พื้นฐานพื้นฐานของการ
นะ ใช่ใช่ครับเนี่ย
รถอี วี ทั่วไปนะครับ
มีช่องเก็บของนะครับ
เล็กๆ นี่ช่องตรงนี้เนี่ย
อันนี้ผมไม่ค่อยชอบ <laughs> ผมดูดู
นี่ อ๋อมัน
ติดแขนอ่ะ
อยากได้เป็นแบบเปิดเป็นปีกผีเสื้อนะครับตู้กับข้าวอะไรเงี้ย
แบบประตูข้าวอ่ะนะประตูข้าว
แล้วก็แต่ข้างในเนี่ยมันมีมี ช่องให้ความเย็น
อ่านะครับ
เอ่อสามารถเปิดให้ความเย็นได้คือสามารถแช่
น้ำอัดลมอะไรก็ได้นะ
เอ่อ น้ำอัดลมนะน้ำอัดลมนะครับที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับเอ่อสามารถแช่ได้ตรงนี้แล้วก็
<chuckles> น้ำเปล่าอะไรก็ได้
แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดเย็นเจี๊ยบนะไม่ได้เป็นตู้เย็นนะเป็นแค่ให้ความเย็นเหมือน
ลึก ผมผมผมบอกเลยนะ น้ำขวดเล็กเนี่ยได้ได้สี่สี่ขวด
อ่า
สบายๆนะครับ
ลองใส่ลงไปดู
อ่าอ่าได้ได้ได้สี่ขวดแน่นอนสี่ห้าขวดได้หมดแล้วก็มีไฟมาให้ด้วยนะ
อ่าอ่า อ่า อ่านะครับ อ๋อมีไฟด้วยเหรอ
นี่นี่มีไฟมาให้ด้วย
เออเก๋ดีนะครับ
นะครับอ่าขยับขึ้นไปที่กระจกมองหลังพี่นกนี่
อ่า
ให้ตัดแสง auto มานะไร้ขอบ
เป็น frameless นะครับ
นะ อ่าไร้ขอบนะครับ แล้วก็เนี่ยมีสวิตช์ควบคุมซันรูฟเมื่อกี้ลองใช้
อ่า
voice command แล้วนะ
อ่าฮะ
สั่งเปิดซันรูฟได้ สั่งเปิดแอร์ได้อะไรได้นะครับ
เนี่ย
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ
โอเค
แต่ม่านต้องเปิดเองนะ manual
เออเขาก็ทำงานได้เร็วนะคือในส่วนของ
นะครับ
voice command เนี่ยเอ่อพูดเบาๆเขาก็ได้ยินนะครับแต่ต้องกดปุ่มนี้นะครับดีนะดีนะแบบไม่ต้องไปทักเขาหรือว่าบางทีเราเผลอพูดว่ากลับบ้านอย่างเงี้ยแล้วเออเขาพาเรากลับบ้านเฉยเลยอะไรเงี้ยนะ
อ่า ใช่ อ่า อ่าทักทายก่อน อ่า อ่า อ่า
อย่างเงี้ยดีคือต้องกดก่อน
อ่า อ่า
นะครับปิด ปิดซันรูฟ อ๋อ
เสียงลมอาจจะดังนิดนึง ปิดซันรูฟ
ปิดซันรูฟ อ่ะปิดเองเถอะ
อ่ะ manual แล้วกันนะครับ
อ่า
อ่า
ครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็น่าสนใจนะพี่ที
โอ้
คือรถคันทั้งสองรุ่นย่อยเนี่ยมีระบบ เอ ดี เอ เอเอ
เอ ดัส
เอ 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 ส ที่
เหมือนกัน เหมือนกันเลยนะครับ
ครับ
ก็จะบอกว่ารถ อี วี ยุคใหม่ ค่ายจากประเทศจีนเนี่ย
ครับ
ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดขายเขาเลยนะ ให้ระบบ safety ระบบช่วยขับขี่มาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้
ความปลอดภัยไฮเทคเตือนการชนด้านหน้าเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบดึงกลับอัตโนมัติกลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปแล้วนะครับ
อ่า โอ้โห มีให้หมด แล้วก็มี Adaptive Cruise Control นะครับก็ควบคุมความเร็วแบบแปรผันคันหน้าเคลื่อนที่เราเคลื่อนที่ตามคันหน้าชะลอเราชะลอ
อ่า ครับผม ครับ
แล้วก็ยังมีระบบควบคุมความเร็วที่ความเร็วต่ำหรือว่า ที จี เอ็ม ด้วย
เออพวกนี้กลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถเอ่ออี
นะครับ ใช่
วี จากค่ายเอ่อฝั่งแผ่นดินใหญ่ไปหมดแล้วนะครับ
ใช่ต้องต้องยอมรับนะ มันกลายเป็น เป็นประโยชน์ที่ดีสำหรับผู้บริโภคไงนะครับการแข่งขันสูงอย่างเงี้ย
อ่าเพราะรถญี่ปุ่น รถญี่ปุ่นก็ต้องเสริมเข้ามาให้อุปกรณ์พวกนี้นะครับผม
ใช่ใช่นะครับ อืม นี่แหละ
ก็มาว่าถึงเรื่องของการเดินทางนะครับเมื่อกี้เราพูดกันไปแล้วก็คือเราเดินทางเนี่ยจากกรุงเทพมุ่งสู่จังหวัดนครนายกสนาม
ครับ สนามอะไรนะออฟโรด
อ่าฮะ
ออฟโรดสปิริต
ใช่ครับคือ Adventure Spirit Adventure นะครับซึ่งเป็นสนามที่เราเคยไปหลายครั้งแล้วนะครับเป็นสนามขับออฟโรดนะครับเส้นทางการเดินทางตอนนี้เราก็วิ่งบนถนนรังสิตนครนายกนะครับ
เอเวนเจอร์ อ่า อ่า ใช่แล้ว
ระยะทางจากที่เราสตาร์ทที่เอ่อ The Crystal Park เนี่ย
เรียบทางด่วน
เลียบทางด่วนเนี่ยไปถึงที่สนามเนี่ยนะครับก็ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรก็ประมาณไปกลับเนี่ยประมาณเอ่อสองร้อยห้าสิบในวันนี้ไม่เกินสามร้อยนะครับดังนั้นในส่วนของ
ครับ อืม
เอ่อระยะการวิ่งกับแบตเตอรี่ที่มาเนี่ยคือเมื่อเช้าเราออกจากที่คริสตัลนะฮะเดอะคริสตัลเนี่ย
แบตมีเท่าไหร่นะพี่ตอนนั้นพี่
แบตมีอยู่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะทางการวิ่งเขาก็
อืม ครับ
แจ้งขึ้นมาว่าอยู่ที่สี่ร้อยประมาณสี่ร้อยห้ากิโลเมตรนะครับมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี เช่นเดียวกันนะครับ
เออ
ดังนั้นไปกลับไม่น่าจะมีปัญหา ถ้าเกิด
ใช่
เอ่อ แบตเตอรี่ เอ่อ ไม่ หรือว่าระยะทางการวิ่งต่างๆ ไม่ ไม่ ไม่รังแกเรานะ
ตอนนี้เหลือตั้ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่าสบายๆกับระยะทางเหลืออีกประมาณ
เออ
หกสิบ เหลือประมาณสัก หกสิบ กิโลเมตร
ครับผม
อ่า
มาว่ากันถึงตัวคู่แข่งของรถคันนี้นะครับ ในส่วนของ เอ่อ เอ่อ รถในกลุ่มของ บี เอส ยู วี
หรือ ซี เอส ยูวี
จนถึง ซี เอส ยู วีคู่แข่งเยอะมาก
เอาเรื่องนะ เอาเอาเรื่องเลย มันค่อมไปถึงตัวที่เป็นรถ ไอ ซี อี หรือว่ารถไฮบริดด้วย
อ่าฮะ
ไม่เฉพาะรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะโอ้โห
ครับผม
ต้องบอกเลยเยอะมาก
คู่แข่งเยอะมาก คือราคาตั้งแต่ แปดแสน จนไปถึงล้านต้นๆเนี่ย ก็คู่แข่งเยอะอีกอ่ะ
บางค่ายเนี่ย เจ็ดแสนต้นด้วยซ้ำ
<laughs>
อ่า เอาไม่ไม่ไม่ต้องใครเราเรามองคือคือ
อ่า
Neta
Neta X เนี่ยเอ่อ
X เนี่ย
เจ็ด เอ่อ เจ็ดสะ
เจ็ดแสนสาม
เจ็ดเจ็ดแสนสามเจ็ดแสนสามหมื่นเก้า
ถึงเจ็ดเก้าเก้า
จนไปถึง เจ็ดเก้าเก้า คือถูกคันนี้ ถูกกว่าคันนี้อีกนะครับ แต่ว่าก็
ใช่
เอ่อ มีความแตกต่างในเรื่องของออปชั่นต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
รวมไปถึง เอ่อ MG เขาก็มีอย่าง วี เอส ที่เมื่อกี้ผมพูดถึงนะครับ
ครับ
รวมไปถึง MG เอช เอช อะไรต่างๆนะครับ
โหเยอะ
เอ่อ อะไรอีก ส่วน บี วาย ดี เขาก็มี บี วาย ดี Auto ทรี นะครับซึ่งก็
อ่านะครับ
เอ่อ อาจจะไม่ ในเรื่องของสรีระอาจจะไม่ตรงนัก แต่ราคาใกล้เคียง แล้วก็เอ่อเป็นรถ
ใช่ราคาลดลงมาลดลงมาด้วย
<laughs> ต่างๆนี่คือคู่แข่งเขาเยอะนะครับ นี่คือเอาแค่ค่ายจีนนะ
ครับ
ยังไม่รวมไปถึงค่ายญี่ปุ่น ค่าย
อ่ะถ้าญี่ปุ่นเนี่ยอย่างยกตัวอย่าง
เอ่อต่างๆ
Honda
Honda ก็มีเอช
เอชอาร์ วีใหม่ ถ้าอาจจะขึ้นคล่อมไปถึง Toyota Corolla Cross
น่านแหละ
นะครับแต่นั้นเขาก็ราคาทะลุล้านไง
ก็ราคาใกล้เคียง นั่นแหละแต่มันก็ได้
ครับ
TOYOTA ไง
ใช่ใช่ต้อง
นะครับ
ทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองเนาะถ้าคนมองในเรื่อง
ครับ
branding เนี่ยโอ้ญี่ปุ่นอาจจะมีภาษีที่ดีกว่า
ครับ
ถ้ามองเรื่องความคุ้มค่า option ต่างๆเนี่ยนะครับเอาแน่นอนว่า อี วี ตอนนี้
อ่า
มาแรง
ครับ
นะครับ มาแรง
ครับไม่
ยุโรปก็จะมี อี เอ็กซ์ สามสิบ
นั่นก็ล้านกว่าไงนั่นก็ล้านกลางไง
Volvo อ่าแต่ว่านะ นะครับ
แล้วเล็กกว่านี้ เล็กกว่านี้
ใช่
เอ่อ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ เอ่อ อยู่ในกลุ่มของรถ เอส ยู วี ขนาดประมาณนี้นะครับ
B ค่อมไปทาง C
ใช่ครับผมไม่รู้จะพูดยังไง
นะครับ
เพราะ C ก็ไม่เต็มที่นะครับ B ก็ไม่ใช่ เขาไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะครับ นั่งหลังก็พอได้ อย่างพี่เดี่ยวนั่งหลังเขาบอกว่าแค่ไปนิดนึงแต่ว่าก็พอได้ มันไม่ได้ถึงขนาดอึดอัด
ครับ ผมถามพี่นกต่อเนื่องไปนิดนึงในเรื่องของการขับขี่
ครับ
จากอ่าคริสตัลพาร์คถึงตรงเนี้ยจะถึงอ่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทร์แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ เป็นไงพี่ในเรื่องของช่วงล่าง
ช่วงล่างเนี่ย
feeling
ด้วย คือรถ อี วี เนี่ย ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปสัก หนึ่งถึงสอง ปีหรือ สาม ปีเนี่ย เอาแค่ สอง ปี รถ อี วี เกือบทุกรุ่น ช่วงล่างอยู่ใน
ด้วย
อยู่ในระดับที่เขายังหาจุดลงตัวไม่ได้
ใช่
โดยเฉพาะถนนประเทศไทยเนื่องจากว่า
ใช่ครับ
พอรถ รถ อี วี ที่มีน้ำหนักของแบตเตอรี่เนี่ย อย่างน้อยๆก็ สองสามร้อยกิโลเนี่ย
การ balance รถต่างๆอะเนาะ
balance รถยากมากนะครับแต่พอในช่วงปีหลังเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่ารถ อี วี ทุกยี่ห้อนะ แต่ละยี่ห้อนะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเซ็ตช่วงล่างได้ดีคือพอดิบพอดี
ปรับ ปรับให้เหมาะสมกับประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะ
ใช่ครับ อย่าง อย่างขับมาคันนี้นะครับ รู้เลยว่า เอ่อ เขาเซ็ตช่วงล่างอยู่ในระดับที่พอดี คือไม่ถึงขนาดกระด้าง เราจะไม่มีอาการนี่ เฮ้ย รถมันมีอาการกระด้างอะไรมากมายนะ แต่ก็ไม่ถึงในระดับที่ย้วย
อ่า
จน เอ่อเหมือนกับรถ อี วี ในช่วงแรกๆนะครับ
ใช่ด้านหน้าเป็นอิสระแม็กซ์สตัด
ครับ
ด้านหลังเป็น multi-link
โอเค
ครับอ่าเนาะมันก็ผมผมรู้สึกเหมือนพี่นกเหมือนกันว่าในในตำแหน่งผู้นั่งนะครับมันไม่ตึงตังเนาะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้โหดร้ายอ่ะแล้วก็ไม่ได้ถึงกับนุ่มจนเกินไปอ่ะนะครับ
นะครับ อ่า ครับ อ่า ครับผม ส่วนเรื่องพวงมาลัยเนี่ยทุกทุกคันมันเป็นเอ่อ อี พี เอส อยู่แล้วพวงมาลัยพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วดังนั้นเอ่อความแม่นของพวงมาลัยมันมันขยับขึ้นไปอีกครับ
ใช่ไฟฟ้า แปรผัน มันแปรผันด้วยนะ
ใช่ครับพอขับเร็วเนี่ยมันก็จะมีความหนืดขึ้นนะครับทำให้ควบคุมได้แม่นยำขึ้นนะครับส่วนขับช้าในตอนอยู่ในเมืองเนี่ยมันจะเบาไงนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นจุดของจุดเด่นของพวงมาลัย
อ่าครับ
อี พี เอส ที่ทำให้การควบคุมได้ง่ายอยู่แล้ว
ครับแล้วในเรื่องของอัตราเร่งอะครับ
อัตราเร่งนะครับคือด้วยความที่แรงแรงม้าของเขาคือสองร้อยสี่แรงม้าถ้าเทียบกับรถ อี วี หลายๆรุ่นมันไม่มากนัก
อ่า
ไม่มากนักเมื่อเทียบกับรถ อี วี หลายๆรุ่นแต่ถ้าเทียบกับรถ ไอ ซี อี เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่บนๆเลยนะดังนั้นอัตราเร่งถ้าถ้ามองถึงเทียบกับรถ
อ่า
ไอ ซี อี เนี่ยเขาเหนือกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเทียบกับรถ
ใช่
อีวี
อยู่ด้วยกันกลางๆไม่หวือหวามาก
ด้วยกันในกลุ่ม อยู่กลางๆไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นอะไรไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะแต่
อ่า ขับสบายเหรอ
แต่ถามว่าใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่ได้ต้องการเร่งเอ่ออัตราเร่งอะไรมากมายผมถือว่าโอเคอยู่ในระดับที่ใช้ได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องรีบไปไหนอะไรมากมายก็โอเคเลยกับการเอ่อกับอัตราเร่งของ
ใช่ อ่า
E รถ อี วี คันนี้นะครับคุณผู้ชม
ก็เดี๋ยวเราไปถึงจุดมาสรุปอีกทีว่าใช้ไฟไปเท่าไหร่
โอเคนะครับไปถึงที่สนามสปิริต
เนาะนะครับ
สี่คูณสี่ Adventure ที่นครนายกแล้วก็ไปสรุปถึงความคุ้มค่าแล้วก็รายละเอียดของรถคันนี้อีกทีแล้วไปที่นั่นเราจะเจอรถอีกคันหนึ่ง
นะครับ โอ้โหอันนี้เราไปแนวออฟโรดละ
นะครับ ครับผม
นะครับ
ก็นั่นคือ Jaecoo หกนะครับซึ่งเป็น
รถ อี เหมือนกัน
รถ อี วี แต่เป็นแบบบ็อก
บ็อกซี่อ่ะ
boxy เป็นกล่องนะครับแล้วก็ได้ไปลองขับออฟโรดที่สนามแห่งนั้นครับคุณผู้ชมครับ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราทั้งคู่แล้วก็เจ้า OMODA C ไฟว์ อี วี คันนี้ก็เดินทางมาถึงที่นี่เลย Spirit Adventure Ground นะครับก็รวมระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร
ใช่ครับ
นะครับสิ่งที่เราติดค้างท่านผู้ชมไว้พวกที่เราขับขี่อยู่ก็คือในเรื่องของอัตราความสิ้นเปลืองไฟนะครับนะ
ครับมาเล่นบัญญัติไตรยางศ์มาเล่นกับตัวเลขกันนะครับ
อ่านะครับ ที่โชว์อยู่บนหน้าจอรถนะมาแสดงว่าอยู่ที่
อ่าฮะ
สิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง
ต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ
ต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตร พี่นก convert เป็นต่อหนึ่งกิโลเท่าไหร่
อ่าเท่ากับว่าหนึ่งเอ่อเราเอาหนึ่งร้อยนะครับหารด้วยสิบสามจุดเก้านะครับเท่ากับว่าเอ่อประมาณนะ
ครับ
เจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อหนึ่งกิโลวัตต์นะครับ
อืม
เจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อหนึ่งกิโลวัตต์รถคันนี้หกสิบเอ็ด
ครับ
หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับก็คือเอา เจ็ดจุดเก้า
แบตเตอรี่ใช่ไหม
ใช่ครับ เจ็ดจุดเก้า คูณด้วย หกสิบเอ็ด นะครับเท่ากับว่า
ครับ
สี่ร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรกับการวิ่งโดยมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ทีพี
ใกล้เคียง
นะครับคันนี้เนี่ยสามารถวิ่งได้อยู่ประมาณ สี่ร้ ร้อย
ครับ
สามสิบแปด กิโลเมตรนะครับซึ่งก็คือเท่ากันหรือใกล้เคียงกับมาตรฐาน
ครับ
ดับเบิลยู แอล ที พี ที่เคลมไว้อยู่ที่
ใช่
สี่ร้อยสามสิบ นะครับเท่ากับว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าด้วย
ครับ
condition ที่เราวิ่งมานะคือ
ความเร็วประมาณเฉลี่ยนะ ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ
ใช่ครับเท่ากับว่า
นะครับ
ดับเบิลยู แอล ที พี ในส่วนของตัวเลข สี่ร้อยสามสิบ เนี่ยคือใกล้เคียงจริงๆนะครับ
ใกล้เคียง
ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ
แล้วถ้าเราคิดค่าไฟนะครับ
โอเค
ในการชาร์จตามสถานีชาร์จ
ใช่ครับ
ที่เป็น ดี ซี นะครับพี่นก
คือถ้าค่าไฟตามสถานีชาร์จนะครับ เมื่อกี้คือ เจ็ดจุดสอง กิโลเมตรนะครับต่อ หนึ่ง กิโลวัตต์
อ่า
ตามสถานีชาร์จในช่วงของราคาสูงสุดเลยเนี่ย หรือในช่วงของ
off-peak ต่างๆ
off-peak เนี่ยนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ด บาทนะครับ
ครับ
โดยประมาณนะ ถ้าที่บ้านก็จะถูกกว่านี้ถ้าไฟบ้านอยู่ประมาณสัก
ครับ
ห้าบาทห้าบาท
ห้าบาท
ห้าสิบ นะครับดังนั้นเท่ากับว่าหนึ่งกิโลเมตรของรถคันนี้เนี่ยจะใช้น้ำเอ่อใช้ค่าไฟอยู่ประมาณสักไม่เกิน
ครับ ใช้ไฟ
หนึ่ง บาทนะครับถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเค
อ่าประมาณนั้น โอเคก็ตกโลละบาท
ใช่ครับแต่ถ้าใช้ไฟบ้านก็เหลือลงสักเจ็ดสิบ
นะครับ
สตางค์อะไรประมาณนี้นะครับ
โอ้ยโอเคเลยเนาะนะครับ โอเคเลย ในส่วนของความคุ้มค่าพี่ต้องมองยังไงนะ การใช้งานต่างๆของรถคันนี้ ออปชัน ฟังก์ชันที่เขาให้มา
ต้องไปพูดถึงราคาก่อนนะครับเอ่อแปดเก้าเก้า
ครับ
นะครับแปดเก้าเก้ารุ่น
รุ่นท็อปนะ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ย
Ultimate
Ultimate นะครับ ก็คือเอ่อเก้าสี่เก้า ห่างกัน ห้าหมื่น บาทนะครับเก้าสี่เก้า
ครับ
เนี่ย แล้วก็สิ่งที่ให้มาเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เรื่องของสรีระรถคันนี้ ซึ่ง
ครับ
ถือว่าที่เราพูดถึงตั้งแต่การเดินทางคือเอ่อเป็นรถเอ่อ
อ่า
ซี เอส ยู วีกึ่งกึ่ง
ครับ
บี เอส ยู วีนะครับ
ครับ
ความคุ้มค่ากับรถคันนี้เนี่ยกับราคานี้ผมถือว่าโอเคนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือรถในกลุ่มนี้เราพูดไปแล้วว่าคู่แข่งเขา
ครับ โอ้
เยอะแยะมากมายกับราคาตั้งแต่ เจ็ดแสนจนไปถึงล้านต้นๆเนี่ยเยอะต้องขี้เกียจไล่เป็นสิบคันน่ะนะครับ
โอ้โห นะ
ดังนั้นพิจารณาดีๆ แล้วก็ลองลองขับดูครับตามโชว์รูมของ
ครับ อืม ครับ
โอโมดะทั่วประเทศเพราะว่าน่าสนใจก็จริงแต่ว่าคู่แข่งเขาก็เยอะ
ครับ ครับ
นะครับผม
อ่า ในมุมผมนะ
พี่พีว่าไง
ผมมองในเรื่องรูปร่าง ดีไซน์ก็ถือว่าที่เด็ดที่ขาดก็ใช้ได้นะ ไม่ขี้เหร่หน้าตาดีดูทันสมัยนะครับก็รถ
อ่า ครับ
อี วี ยุคใหม่จะแบบนี้เน้นความโฉบเฉี่ยวนะครับ
ครับ
ส่วนในเรื่องของ ออปชัน ฟังก์ชัน ต้องบอกเลยว่าเขาก็จัดมาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าในรถ อี วี ของยุคนี้เนี่ย ออปชันแบบนี้มีมาให้กับทุกแบรนด์
ครับ
นะ อยู่ที่ว่าเรื่องราคาละ ราคาที่บอกคันนี้ เก้าสี่เก้า
อ่าฮะ
นะครับ อ่า สิ่งที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้ซันรูฟถ้าเทียบกับรุ่นเริ่มต้นนะไม่ได้ซันรูฟไม่ได้
อ่าอ่าอ่าต่าง
วี ทู แอล อะไรประมาณนี้
แล้วก็ถ้าตัวตัวเริ่มต้นก็จะไม่มีเอ่อ roof rack นะครับผมคันนี้มี
roof rack นะ ในส่วนมุมผมนะ ถ้าคุณตัดใจซื้อคันนี้นะ รุ่นนี้นะ รุ่นท็อปไปเลย
อ่าเล่นเล่นมันให้สูงไปเลย
เอารุ่นท็อปไปเลยจบจบไปคาใจนะครับ
เล่นของสูง
ส่วนที่ใครที่กำลังมองหารถ อี วี ในพิกัดนี้ segment นี้ก็ลองขับดูหลายๆค่ายหลายๆแบรนด์นะครับแล้วมาลองเปรียบเทียบกันทั้งในเรื่องของศูนย์บริการต่างๆนะครับ
ครับ
อ่า เรียกความสมบูรณ์ความ stable ของตัวรถด้วย
ซึ่งตรงนี้ต้องถือว่าเป็นความคุ้มค่าแล้วก็เป็นคอมเมนต์ของเราทั้งสองคนนะครับกับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ลองขับดูลองดูว่ารถคันนี้เหมาะกับจริตของแต่ละคนหรือเปล่านะครับก็สำหรับตัว
ครับ ครับ ใช่
OMODA ซี ไฟว์ นะครับเราทั้งสองคนก็ฝากรถคันนี้ไว้นะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับทั้งคุณละพีมาประสบจาก
คาร์เทเลทีฟไทย แลนด์ครับ
Carternative Thailand นะครับแล้วก็ผมนะครับจาก Auto Life ที วี นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสขับรถอีกคันหนึ่งของค่ายนี้ของค่ายเชอรี่นะครับก็คือ
อืม ครับ
เจคู่
ซิก
หก นะครับซึ่งเป็นรถในกลุ่มของ
อี วี ออฟโรดพรีเมียม
ออฟโรดเป็นในทรง box อะ boxy นะครับก็ได้ไปลองขับกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวนำเสนอในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมครับ
Boxy นะครับ ครับผม